ยก จะให้ไปส่งที่ไหน
เดี๋ยวเอากลับเอง
เดี๋ยวเอากลับเลยก็ได้ค่ะเอารถมา
อ่ะฝนตกแล้ว
อ๋อนี่นี่ไม่คือคืออันเนี้ยเดี๋ยวจะยกลงกล่องแบบนี้ไปเลย
อ๋อค่ะ
อ๋อ
ไม่ไม่ถอดอะไรเลย
เขาพ่วงให้เรียบร้อย
อ่าไม่ไม่ไม่ถอดอะไรเลย
ที่အထဲကထည့်ထားတဲ့ဟာစပီကာ อ๋อเขาบอกว่าเขาอยากดูตัวอย่างที่ อะไหล่ข้างในมีให้ดู
อ๋อเนี่ยไอ้ประประกอบอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวเด็กเขาประกอบอยู่
ค่ะ
เดี๋ยวถอดให้
พี่เขาขอดู
ได้ได้ได้เดี๋ยว เออสบ สบายใจได้ คือคือ สบายใจได้ <laughs> เขามาจากพม่า
စိတ်ချလို့ ရတယ်တဲ့
คือเขาเขาเข้าใจฮะไม่เป็นไรแต่ว่าเออเฮียต้อยรับประกันให้คลิปยังไงก็ต้องเป็นอย่างนั้นแต่ก็ไม่สบายเอ่อถ้าเกิดจะดูเดี๋ยวจะแกะให้ดูเลยไม่เป็นไร
ค่ะ ค่ะ
นะ วิทย์วิทย์ประกอบประกอบตู้อยู่ป่ะ อัดแกะ แกะฝาให้เขาดูหน่อยเขาจะเอากลับไปพม่า เดี๋ยวแกะฝาให้เขาจะเอากลับไปพม่า
သူတို့ဒီဟာကို ဖွင့်ပြီးပြမယ်
นั่น อ่ะ อ่ะไปแกะให้ดู อืม
မကြည့်တော့လား ကြည့်မယ်ဆိုရင်ဒီဟာပဲသူတို့ဖြုတ်ပြမှာ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดูดูได้แกะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เด็กเขาแกะ เดี๋ยวเด็กเขาเนี่ย อ่ะดูเลย ห้าร้อยวัตต์ โอเคนะ <laughs>
တရားလာရမေးခဲ့တယ်မင်းကိုမျောလင့်လို့ဒါဟာကိုမပေါ်ချလေအကိုသိမြတည်ထူထမ်းမင်းပိုပြင်းနေအပြာရောင်သေးချွန်သွား လုံးသားအိမ်မှာပူတယ်ဆောင်းနေဖြူဝေးတယ်ခါတော့ရကိုမိတ်ဆွေလုံးမဲ့ချိုးပါတယ်ဒါဟာမင်းထက်သိချိုတယ်နှလုံးသားအိမ်မှာပူ တယ်
ไอ้ตู้แฝงนะสิบสองนิ้วอ่ะเฮียต้อยใส่ดอกอะไรทำแบบไหนมีอะไรนี่เฮียต้อยแกะให้ลูกค้าดูเลยนะ ว่าอย่างน็อตเนี่ยน็อตที่ น็อตที่ยึด อย่างน็อตยึดเนี่ย ยึดดอกเนี่ยน็อตทุกหยอดเฮียต้อยจะใช้เป็นน็อตเป็นเป็นน็อตหัวจมอย่างนี้เลยนะ เป็นยึดเข้าไปหมุนเข้าไปเลยฮะอย่างเงี้ยน็อตยึดดอกทุกตัวเลยนะ เฮียต้อยจะใช้เป็นฝัง ฝังเหล็กฝังเหล็กตัวเมียเข้าไปฮะน็อตก็ต้องอย่างดีเฮียต้อยดอกตัวนี้เป็นโครงหล่อนะสิบสองนิ้วโครงหล่อแม่เหล็ก แม่เหล็กก็สองร้อยแม่เหล็กสองร้อยเฮียต้อยใช้โครงหล่อเลยตู้แฝงจะใช้จะเป็นโครงหล่อตัวนี้เลยฮะใช้ดอกตัวนี้เลยเป็นสิบสองนิ้ว ดอกตัวนี้ดอกไอ้ดอกสิบสองนิ้วนี่ก็คือแปดร้อยวัตต์นะแปดเฮียต้อยใช้ใช้ใช้วัตต์สูงเลยกระดาษเป็นอย่างนี้ฮะกระดาษ กระดาษเป็นอย่างนี้เลยกระดาษตัวนี้เลยนะแล้วก็แหลมแหลมจะเป็นตัวนี้เลยนะฮะแหลมแหลมได้ว่าเป็นตัวนี้เลย แม่เหล็กตัวนี้นะแม่แม่แม่เหล็กของแหลมนะเดี๋ยวเดี๋ยววัดให้ลูกค้าดูวัดให้ลูกค้าดูเลยว่าแม่เหล็กร้อยแปดสิบ แม่เหล็กร้อยแปดสิบนะลูกค้าดูนี่กันอ่ะเห็นไหม แม่เหล็กก็ร้อยแปดสิบนะ ตัวนี้ห้าร้อยวัตต์นะแหลมแหลมตัวนี้ห้าร้อยวัตต์ network ตัวนี้เฮียต้อยจะทำเองเลยฮะเฮียต้อยจะทำตัวนี้เองเสียงออกมา ก็อย่างตู้เนี่ยตู้ตู้ตู้จะเป็นไม้อัดยี่สิบมิลข้างในจะเป็นแบบนี้เลยนะ ตะแกรงก็ ตะแกรงก็จะเป็นตะแกรงปั๊มฮะฟิลเตอร์เป็นตู้แฝงนะเป็นตู้แฝงเดี๋ยวเฮียต้อยจะเปิดเสียงให้ลูกค้าฟังดูว่าเสียงเป็นยังไงมีกันฝุ่นนะอย่างน็อตน็อตที่ยึดตะแกรงด้านข้างๆเนี่ยก็จะเป็นน็อตแบบนี้ จะเป็นน็อต เป็นน็อตที่ไม่ขึ้นสนิมนะลูกค้าไม่ใช่ว่าไปตากฝนแล้วไปตากฝนตู้นี้ตากฝนได้นะไม่ใช่ไปตากฝนแล้วน็อตขึ้นสนิมน็อตนี่ก็ต้องก็ต้องไม่ขึ้นสนิมนะทำก็ทำดีไปเลยฮะลูกค้า สลักก็เฮียต้อยก็จะทำอย่างดีเลยสลักก็จะเป็นตัวเอาอย่างดีใส่เข้าไปให้หมดทุกอย่างทำอย่างดีหมดนะเดี๋ยวก็เดี๋ยวเฮียต้อยจะเปิดจะเปิดเสียงให้ลูกค้าฟังดูว่าเสียงเป็นไงแต่เรื่องเสียงนะลูกค้าเรื่องเสียงเอาอย่างนี้แล้วกันส่วนตัวเฮียต้อยรับประกันเรื่องเสียงให้ลูกค้าเองเลยว่าเสียงเสียงตัวเนี้ย ดีเลยฮะเสียงตัวนี้ดีเลยนะเรื่องเสียงเฮียต้อยส่วนตัวนะเฮียต้อยรับประกันให้ลูกค้าเลยเรื่องเสียงตัวนี้ราคาราคาที่เฮียต้อยเฮียต้อยทำอย่างดีเลยนะทำก็ทำดีไปเลยหมื่นหมื่นสองพันนะก็ฟรีค่าขนส่งหมื่นสองพันเนี่ยฟรีค่าขนส่งเก็บเงินปลายทางได้นะตัวนี้ ฟรีค่าขนส่งเงินเก็บเงินปลายทางหมื่นสองพัน แฝงให้ลูกค้าดูเลยสลักล็อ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 กนะเดี๋ยวจะถ่ายข้างหลังเดี๋ยวเปิดเสียงให้ลูกค้าฟังดูว่าเสียงเป็นยังไงข้างหลังเป็นอย่างนี้ลูกค้า นะตัวนี้เป็นหูแล้วก็เพจ ได้สองรูเลยนะกันฝนอันนี้ไปตู้กันตู้ตู้ตากฝนได้นะเป็นตู้ตากฝนได้ก็สลักก็จะทำอย่างดีทุกอย่างต้องทำอย่างดีหมดฮะลูกค้า
พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนชีพมาลายให้เธอ คน สุดท้ายไม่มีลูกไม้หรอกนะคนดี ที่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจที่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแต่สตรีมือสอง สมเพราะพี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอามุม